ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะก็ วันนี้นะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะมิถุนายนนะครับ ก็มา ทำคลิปทักทาย Fc นะครับเนาะ ก็ ทักทายเล่นๆไปนะครับ เพราะว่า คลิปเครื่องเสียงคลิปชุดนั้นนะก็ ทำให้ดูไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีคนดูนะ ดูมั่งไม่ดูมั่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะเดี๋ยวว่างๆผมจะทำให้สัก ให้ผู้ติดตามได้สัก เก้าร้อยห้าสิบเนาะ ถ้าเก้าร้อยห้าสิบกว่าๆเมื่อไหร่ผมก็จะ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งละนะเพราะว่าถ่ายไปก็ไม่ค่อยมีคนดูนะเดี๋ยวผมจะไปทำอีกทีนึงตอนใกล้ๆปีใหม่นั่นแหละ นะ อย่างน้อยก็ให้มันได้สัก แบบช่วงสิ้นปีเนี่ยให้มันได้สัก พันคนน่ะนะครับ นะ ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ เพราะว่าทำคลิปไปหลายคลิปหลายคลิปต่อหลายคลิปก็ยังไม่ค่อยมีคนดูเนาะ เออพอถ่ายให้ดูก็ไม่ดูกันนะพอไม่ถ่ายให้ดูก็ถามเมื่อไหร่จะถ่ายให้ดูอีกเอ้า ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นะก็ก็ ก็ว่างนะก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็ดูทีวีเนี่ยนะ นะดูทีวี อะไรของผมเรื่อยไปเนาะนี่ผมจะพาไปดูใกล้ๆนะ Fc นะครับ ใครจำกล่องตัวนี้ได้บ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้แป๊บเดียวฝุ่นขึ้นแล้ว นะ ที่ผมถ่ายไปเมื่อสัก หลายวันก่อนนั่นในกล่องอ่าอะไรนะ เอ เอส อะไรกล่อง เอ เอส นะ ก็ เอ้ยขออภัยครับผมไม่ได้ถ่ายกล่องเลยผมถ่ายไอตัว เราเตอร์ Wi-Fi นะ ก็สัญญาณก็แรงนะ แล้วเขาก็แถมตัวนี้มาให้นะเออ ก็ ถือว่าดีนะเออ เชื่อมใส่ทีวีได้โดยที่ไม่ต้องแปลงนะเพราะเขามีอุปกรณ์แปลงมาให้แล้ว นะผมก็จากทีวีเครื่องนี้เมื่อก่อนมาตั้งอยู่ตรงไอ้ power นะ power mix power กับตรง mixer นะ mix sound base นั่นแหละ นะตรงที่ผมเคยถ่ายดูตรงนั้นก็ เมื่อก่อนตรงนั้นก็จะวางทีวีเครื่องนี้แหละนะทีวีเครื่องนี้จะตั้งอยู่วันนี้ผมเอาทีวีเก็บ นะทีวีเครื่องนี้ไม่ได้ดูมาเลยนะห้าปีกว่านะครับ ก็มาดูในรอบห้าปีเลยก็ว่าได้เนาะ เออ คือผม Fc จะว่าเออตอนนั้นไหนบอกไม่ดูทีวี ก็ใช่อ่ะผมตอนนั้นผมไม่ดูเพราะว่าผมดู YouTube ใช่ไหม แล้วข้างในกล่องตัวเนี้ยเออเนี่ยกล่องเล็กๆเนี่ยเขา ยังไงอ่ะ คือมันก็สามารถดู YouTube ได้เหมือนกันผมก็เอาเอามาต่อใส่ดู YouTube ไปเรื่อยๆของผมอ่ะนะ ถามว่ามันก็โอเคนะเออ ก็คือข้อดีมันก็คือประหยัดแบตโทรศัพท์ได้เยอะนะครับนะ เออ ตัวเราเตอร์ก็แรงนะเออตัวนี้ก็โอเค ก็ทำให้เราสะดวกสบายเนาะผมก็นอนแต่ในห้องนะไม่ค่อยได้ ออกไปไหนละนะไปมั่งไม่ไปมั่งนะครับ ก็ดูทีวีดูอะไรไปนะ ก็คือดู YouTube ที่เราติดตามเขามันก็นอนดูช่องตัวเองมั่งนะครับ นะ ก็ คาบภาพก็ต่อเข้าปกติเนาะแต่แค่นี้สาย เสียงนะก็แยกผมก็แยกมาเข้าเนี่ย แยกมาเข้าชุด สองจุดหนึ่ง นะเออชุดเล็กๆนะครับ พอเราดูทีวีแล้วเราไม่ไงเราไม่ได้อ่า ไม่ได้อรรถรสเนาะเออ ก็เลยเอาชุดนี้มามาเพราะว่าเมื่อก่อนชุดนี้มัน อยู่กับตรงคอมพิวเตอร์นะ คอมพิวเตอร์ก็ไม่ค่อยได้เปิดก็เลยเอามาไว้เอามาต่ออย่างเงี้ยดีกว่านะ ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวจะเอาเครื่องขยายไปแทนนะครับนะ นะก็ มาทักทายแล้วมาถ่าย เออชุดเนี่ยเล็กๆนะชุด อะไรก็ว่าไปนะครับ นะ เออ นะ เออเปิดเสียงให้ฟังมันก็ไม่ดังหรอก Fc มันก็ธรรมดานะครับ เพิ่มเสียงให้ฟังหน่อย นะ นะ มันก็ไม่ได้ดังอะไรนะ Fc ชุดเล็กๆนะครับนะ พอฟังในห้องนะ สบายสบายนะครับ เออ อย่างน้อยมันก็มีเบสมีอะไรเข้ามาเนาะก็ยังดีกว่าลำโพงเดิมติดโทรทัศน์นะครับ นะ ผมก็นอนนี่ก็สบายสบายนะครับนะ นะ Fc ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยว ได้ยังไงแบบไหนนะเดี๋ยวสักหลายวันแหละเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเนี่ยฉายชุดข้างนอกให้ชมอีกรอบนะครับนะ ครับ Fc ผมก็คงต้องไปก่อนนะครับนะ ก็ขอบคุณ Fc ที่เข้ามารับชมคลิปเนาะก็ฝาก Fc กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ